สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ คนลุยสวน สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำอาหารปลาอัดเม็ดนะครับ ด้วย ต้นกล้วยและหญ้าเนเปียนะครับ
ว้าว
ส่วนผสมผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะครับ ครับสำหรับส่วนผสมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยต้นกล้วยสับนะครับ ต้นกล้วยสับนี้ผมใช้3ส่วน แล้วก็นี่เป็นหญ้าเนเปียสับนะครับ3ส่วนเช่นกันครับ แล้วก็ลำนะครับลำผมใช้2ส่วน ส่วนนี้เป็น หัวอาหารสำเร็จรูปนะครับ จากนั้นผมก็จะคลุกให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ นำมาอัด ในเครื่องอัดเม็ดเครื่องนี้นะครับ ส่วนเครื่องขวานี้ผมใช้เครื่องสับต้นกล้วยและหญ้าเนเปียนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ครับก็ใช้มือคลุกเคล้าเข้าไปเลยนะครับ ส่วนผสมแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าใคร มีวัตถุดิบอะไรเอามาผสมกัน สามารถผสมได้เลยที่ปลามัน กินนะครับผม ต้นกล้วยสับผมแนะนำตากแดดสักแดดหนึ่งก่อนนะ เพราะว่า ในต้นกล้วยมัน มีน้ำเยอะ พอถ้าน้ำเยอะแล้วมาทำส่วนผสมแล้วอัดเม็ดมันจะเละนะครับ ถ้ามันเละเราต้องใช้ลำเพิ่มขึ้น ถ้าใช้ลำเพิ่มขึ้นผมกลัวมันจะแน่นแล้วหัว อาหารเราไม่ลอยน้ำนะครับ คลุกเคล้าไปเลยครับผม นี่ยังชื้นอยู่ อาจจะต้องเติมลำเข้าไปอีกหน่อย เดี๋ยวผมจะลองอัดไปรอบนึงก่อน ถ้าเกิดว่ามันยังเปียกอยู่ ผมอาจจะต้องเติมลำเข้าไปเพื่อปรับให้ ปรับสภาพความชื้นให้มันพอดีนะครับ เดี๋ยวอัดสัก2รอบ นี่นะครับ ดูเหมือนกับ ความชื้นจะเยอะไปนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องปรับสัก2รอบนะครับ รอบนี้อัดไปก่อน แล้วรอบ2ค่อยเติมลำเข้าไปอีกนะครับ เพื่อ ปรับความชื้นของ เรา เครื่องอาจจะดังนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวรอบนี้ผมอัดไปรอบแรกก่อน รอบที่2ค่อยเติมลำเข้าไปเพื่อให้ ความชื้นมัน นี่นะครับทุกคนหลังจากที่ทดลองบด ออกมาเป็นเม็ดนะครับ ปรากฏว่ารอบนี้ไม่ผ่านนะครับเนื่องจากว่ามันชื้นเกินไป แล้วก็ ทำให้อาหารไม่เป็นเม็ดนะครับ เดี๋ยวผมต้อง บดอีกรอบสอง ต้องเติม ลำเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้ความชื้นมันน้อยลง เดี๋ยวผมขออนุญาตผสมลำอีกทีนะครับโอเคครับรอบนี้น่าจะ ออกมาเป็นเม็ดนะครับผมได้เติมลำ กับหัวอาหารเพิ่มไปแล้วนะครับ ส่วนผสมแล้วแต่เลยนะครับ ใครอยากเติมอะไร ที่ปลาสามารถกินได้นะครับใส่ไปได้เลย บางคนก็มีกากมะพร้าวนะครับที่เอากะทิออกแล้ว ก็เอามาใส่ได้เพิ่มความมันให้ปลานะครับ ก็ทำให้ลอยน้ำได้ด้วย ใส่เครื่องไปแล้วครับรอบนี้ดีขึ้นนะครับ อาหารเป็นเม็ด ดีขึ้นนะครับ แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ก็ เราบดเสร็จแล้วเราก็ตากแดดนะครับ เป็นการเครื่องนะครับ จะมีวิธีที่ทำที่ จะลงไป ถ้าอาหารมันติดเราอาจจะมีเหล็กตัวนี้นะครับ เราอาจจะมีเหล็กไปช่วยแหย่นิดนึง ช่วยให้มัน ไม่ติดร่องนะครับ ใส่กันนะครับ ครับหลังจากอัดเม็ดรอบที่2เสร็จแล้วผมก็ได้นำออกมาตากแดดนะครับ ครั้งแรกที่ตากไว้แดดเดียวเอาลองไปให้ปลาดูมันไม่ค่อยลอยก็เลยลองตากไว้สัก3แดด ลองดูที่ว่า จะลอยน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปให้ปลากินดูนะครับผม ครับหลังจากที่เราตากแดดจนแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง ให้อาหารปลาดู จะดูว่ามันจะลอยน้ำหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อาจจะลอยไม่นานแต่ก็ สามารถทำให้ปลาทานได้หมดนะครับ ครั้งแรกผมตากแดดเดียวนะครับ แดดเดียว อาหารลอยได้ไม่นานแต่นี่ผมตากเลยเอามาตากใหม่นะครับ ตากสัก 3-4 แดด ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองอัดอาหารเม็ดดูผมแนะนำ ตากแดด สัก 3-4 แดดนะครับ นี่เป็น อาหารที่ทำจากต้นกล้วยกับหญ้าเนเปียเนาะ แล้วก็หัวอาหารผสมด้วยพร้อมลำนะครับ โอเค ลอยน้ำนะดูนะครับลอยอยู่นะครับ ครับ ผมบ่อใหญ่นะครับก็เลยต้อง ซื้อเครื่องอัดเม็ดมาเพื่อ ทำอาหารเม็ดเพื่อลดต้นทุนนะครับ นี่ครับ ผมก็จะผสมกับอาหารตามท้องตลาดไปด้วย เพื่อเสริมโปรตีนให้เขานะครับ จากคลิปที่แล้วผมได้สับ แต่ว่าไม่ได้อัดอาหารเม็ด มันก็ปลาก็ทานยากอยู่เหมือนกันเพราะมันเป็นชิ้นเนาะ นี้ก็เลยเอามาบดเป็นอาหารเม็ด ทำให้เขา ก็ถือว่าได้กินคุ้มอะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ผมจะนำเสนอคลิปในคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับผม